คนที่มีลายมือกากบาททุกท่าน ถ้าได้ฟังแล้วถึงกับตกใจ ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ และหมอดูทั้งหลายนั้น ได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือผู้มีบุญ มีวาสนา ถ้าทำได้สี่สิ่งดังต่อไปนี้ ชีวิตจะไม่ตกทุกข์ได้ยาก บารมีจะเข้าถึง และความทุกข์จนจะไม่เข้ามาในชีวิต เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญ มีวาสนาดีลงมาเกิด มีดวงแห่งโภคทรัพย์ มีดวงแห่งความร่ำรวยปรากฏอยู่ ซึ่งถ้าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทำได้สี่สิ่งดังต่อไปนี้ จะทำให้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเปิด ไม่ว่าชีวิตของท่านในตอนนี้ ชีวิตจะตกทุกข์ได้ยากเพียงใดก็ตาม แต่ถ้าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทำได้สี่สิ่งต่อไปนี้ ชีวิตคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด รู้แล้วเงียบไว้ สิ่งนี้ชีวิตร่ำรวยแน่นอน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ ใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโทท่านได้กล่าวโอวาทไว้ว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินมากมายมหาศาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพเทวดาจะอำนวยให้โชคให้ลาภ และอยากสื่อถึงท่านว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถึงคราวแล้วที่ชีวิตจะบอกลาความจน เพราะเงินแสนเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ในปีนี้คนที่มีลายมือกากบาท มีเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐี ร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ขอสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ดวงชะตาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ หมอดูหลายสำนัก ได้ฟันธงในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังเดือนธันวาคมนี้ ท่านมีเกณฑ์ ดวงชะตาชีวิตจะร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ถ้าชีวิตของท่านยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร รวมถึงเรื่องของความรัก ท่านยังไม่ประสบผลสำเร็จ และยังทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถึงแม้ว่าท่านนั้นทำอะไรก็ไม่ราบรื่น ก็ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้อดใจรออีกนิดเดียว เมื่อผ่านพ้นเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ไปได้ เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตหลังจากนี้ท่านมีเกณฑ์ดวงชะตาพุ่งแรง ดวงชะตามหาเศรษฐี ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เปิด และท่านจะมีเกณฑ์ที่ดวงชะตาชีวิตอยู่ในคลื่นแห่งบุญ จะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อในสิ่งที่อยากได้ ตามสบายใจได้เลย เพราะคลิปนี้นั้น พ่อหมอขอฟันธง ขอบอกเอาไว้ได้เลยว่า หาดูได้ยากแล้ว คนที่กำลังจะหลุดพ้นจากความยากจนเท่านั้น จึงต้องฟังคลิปนี้ ภายในหนึ่งเดือน หลังจากฟังคลิปวิดีโอนี้จบแล้ว สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ชีวิตพบเจอแต่ความโชคดี คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตาแข็ง คนใดก็ตามที่คิดไม่ดี คิดปองร้ายใส่ บอกได้เลยว่า เขาคนนั้นคิดผิด และจะแพ้ภัยไปเอง ดวงชะตาชีวิตทางด้านความรักของคนที่มีลายมือกากบาท โชคชะตาจะเข้าข้างท่านอย่างแน่นอน จะส่งคนดีๆเข้ามาในชีวิตของท่าน เพื่อมาเสริมบุญบารมีให้แก่ท่าน ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นแรงเอามากๆ ดวงชะตาชีวิตถือว่าอยู่ในคลื่นแห่งบุญอย่างมาก ขอให้ทุกท่านนั้นที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ให้เตรียมตัวรับมือกับโชคลาภเงินทองที่จะเข้ามาในชีวิตของท่าน เพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่เหมือนเดิม จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ให้มีกินมีใช้แบบไม่ขาดมือ เพราะหลังจากเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านนั้นแทบจะนับเงินแสนเงินล้านไม่ทัน หรือว่าท่านจะทำอะไรก็เริ่มจะสำเร็จราบรื่นดีขึ้น ทำน้อยแต่ได้ผลมาก เพราะว่าบุญเก่าเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยเกื้อหนุนค้ำชูดวงชะตาชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรม จะได้พบแต่ความร่ำรวยเท่านั้น ความร่ำรวยจะมาเคาะประตูหน้าบ้าน ชีวิตของท่านจะมีแต่คำว่าโชคดี มีเงินแสนเงินล้าน กองอยู่ตรงหน้าท่าน ดังที่กล่าวไปแล้วนั้น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยปกปักรักษา คอยประทานพรให้แก่ท่าน ให้มีโชคลาภเงินทอง ทำความดีเพียงเล็กน้อย ก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญอันมากมายมหาศาล ท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จในทุกๆเรื่องอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญส่วนกุศล ผลบุญที่ทำนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่ หรือไม่มีชีวิตอยู่ก็ตาม ขอให้บุญกุศลที่ท่านนั้นได้ทำในครั้งนี้ ส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่จองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน ให้มารับเอาผลบุญในครั้งนี้ด้วยเถิด เพื่อที่จะส่งผลให้ดวงชะตาชีวิตของท่านนั้นได้เดินหน้าอย่างเต็มกำลัง รวมถึงบุญเก่าที่ท่านนั้นได้สร้างสะสมมาแต่อดีตชาติ จะหนุนนำชีวิตของท่านนั้นให้เจริญรุ่งเรืองในเร็ววันนี้ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตัวอยู่ในศีลธรรม รักษาศีล ภาวนา อดทนต่ออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตของท่าน ความอดทนอดกลั้นของท่านนั้นจะส่งผลให้ท่านประสบผลสำเร็จได้ง่ายขึ้น ขอให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือทุกท่าน เตรียมตัวเตรียมรับมือกับความร่ำรวยไว้ให้ดีๆ เพราะท่านนั้นจะมีสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนที่เคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ จะแปรเปลี่ยนจากความฝันมาเป็นความจริง มาปรากฏอยู่หน้าท่านอย่างแน่นอน และหลังเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ดวงชะตาของท่านโดดเด่นมาก และโดดเด่นในทุกๆเรื่อง สุดท้ายนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษา ดลบันดาลให้ท่านนั้นประสบผลสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้าน ในเร็ววันนี้ และเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ประสบผลสำเร็จมีดังนี้ เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตจองเวร จากเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยสุดหลังชีวิต คอยจองกรรมจองเวรกับท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตา หาเจ้ากรรมนายเวรนั้น ก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทนั้นลดลง และจะไม่มีใครสุดหลังชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต เคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือ การรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้นจะทำให้ชีวิตของท่านมีแต่ความสงบสุข ไม่มีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นในชีวิต ดวงชะตาแห่งโภคทรัพย์ ดวงชะตาแห่งความร่ำรวยก็จะเปิด ทำให้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาในชีวิต เพราะศีลห้านั้นคือสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย คือสัญลักษณ์แห่งความสงบสุข และสัญลักษณ์แห่งความดี ถ้าท่านรักษาศีลห้า ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และอีกอย่างการรักษาศีลห้านั้นจะทำให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้มีบุญทั้งหลายลงมาอนุโมทนาบุญกับท่าน และคำอนุโมทนาบุญสาธุของเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนั้นจะเปรียบเหมือนคำอวยพรคอยช่วยเหลือค้ำชูชีวิตของท่าน เคล็ดลับในข้อที่สามนั่นก็คือการให้ทานสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนธรรมดาทั่วไปร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง บุญกุศลนี้จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้นอย่างก้าวกระโดดทำให้ชีวิตหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวง เคล็ดลับข้อที่สี่นั่นก็คือการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติจะช่วยหนุนนำชีวิตให้เจริญจนทำให้ดวงชะตาของคนที่มีลายมือกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือจะมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจะได้จับเงินแสนเงินล้านความเชื่อและความศรัทธาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเชื่อหรือไม่เชื่อสามารถแสดงความคิดเห็นลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยและสิ่งที่ท่านนั้นเคยคิดเคยฝันจากที่เป็นความฝันจะกลับกลายมาเป็นความจริงอย่างแน่นอน